Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir my
เย้เจอกันแล้วกับช่องซินแฮปปี้โอเคทุกคนคือว่าวันนี้นะซินแบบว่าอยากไปดูเขาเรียกว่าอะไรดี คือที่สะสมของซินตั้งแต่สมัยก่อนนะทุกคนคือประมาณว่า คือซินแบบสะสมเยอะมากกระจุกกระจิกแบบเยอะมากๆอ่ะทุกคนแล้วคือวันนี้คือซินตั้งใจที่แบบว่า อยากไปดูว่าเราสะสมอะไรบ้างในบริเวณของบ้านเรานะทุกคน ทีนี้ซินก็คิดแบบว่าลองดูว่าเราอะสะสมของเยอะขนาดไหนนะทุกคน ทีนี้ซินก็ไปเห็นว่าบางอันก็สะสม บางอันก็ไม่สะสมคือเราไม่น่าเชื่อแบบประมาณว่า ของแบบนี้เราจะสะสมหรือเปล่าไงทุกคน นี่นะทุกคนมันก็อยู่ข้างหลังนี่ตื้อดือนี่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 แต่ว่ามีบางส่วนที่แบบว่าไม่ใช่ของซินนะ บางส่วนอาจจะเป็นของพี่ชายมั่งหรือว่า อาจจะเป็นของญาติๆของทางแม่เรานะทุกคนเพราะว่า มันเป็นครอบครัวใหญ่นะทุกคนเนาะงั้นไปดูกันเลยทุกคน โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของที่ซินสะสมนะทุกคนก็คืออันนี้นะ คือตัวซินอะซินคือถ้าชอบแบบการ์ตูนจริงๆที่ติดตามจริงๆนะก็คือแบบโคนันนะทุกคน ก็คือพวกนี้เลยทุกคน คือตอนนั้นคือซินแบบ คือเราดูทุกตอนของโคนันตั้งแต่แรกๆตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดแต่หลังๆนี้ไม่ค่อยได้ติดตามแล้วเพราะว่าแบบเป็น the movie มากเป็นภาคเนาะแล้วก็อาจจะเป็นแบบ ตัวละครเก่าๆที่แบบนานละ แล้วคือตัวนี้ทุกคนที่ซินชอบถ้า ในบรรดา ในตัวการ์ตูนทั้งหมดนะที่ซินชอบจริงๆนะ ซินจะมีสาม เขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลเนาะคือซินชอบตัวนี้สุดคือตัวนี้ นี่ทุกคนตัวนี้ คือเป็นชุดที่แบบเป็นชุดสูทอะทุกคนนี่คือแบบสวยมากๆแล้วคือแบบ ซินเก็บตังค์ซื้อนะเมื่อก่อนแบบแพงมากอะตัวละ300กว่าบาทนะทุกคนแต่ว่าที่ซินซื้อมาไม่ใช่ของแท้นะทุกคนของแท้นี่คือน่าจะแพงมากๆนะทุกคน ตัวแรกคือตัวนี้ที่ซินชอบนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยมันเลือกยากเหมือนกันนะเพราะว่าทุกตัวมัน เป็นฉากต่างๆในการที่แบบทำ The Movie อะ หรือว่าเป็นภาคต่อกันนะแล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวนี้ ภาคนี้ซินไม่แน่ใจว่า โคนันเหมือนไปช่วยรันหรือเปล่าหรือว่าคนละเรื่องซินก็ไม่จำไม่ได้นะเพราะว่า คือมันต้องแบบรายละเอียดเยอะมากๆคือตัวนี้นะทุกคน ต่อไปของซิน ต่อไปตัวที่สามนะที่ซินแบบ มีหนักอกหนักใจหน่อยๆนะทุกคน เพราะว่าใจซินมีสองตัวคือตัวนี้ทุกคน คือตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ แต่ว่าถ้าลึกซึ้งจริงๆในการที่ซินชอบนะซินน่าจะชอบชุดสูทสีดำนะ ก็คือแบบในฉากนี้คือ โอ๊ยไม่รู้จะพูดผิดพูดถูกดีเหมือนมันน่าจะไปช่วยอะไรสักอย่าง เพื่อแบบตามหาคดีเนาะเพราะว่าทุกๆตอนของโคนันอะคือเขาก็จะตามหาคดีว่าใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคน วางแผนอะไรในการฆ่าอะไรอย่างนี้นะทุกคนเนาะ
ให้ดูคลิปจนจบนะคะ
โอเคทุกคนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปของซินนะทุกคนแล้วก็ซินก็อยากจะบอกท้ายคลิปว่าซินขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามซินขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็88คนละที่ติดตามของช่องซินเล็กจากช่องเล็กๆนะคะแล้วก็ซินก็ฝากทุกคนแบบให้ติดตามซินถึง100คนนะคะทุกคนหรือว่า100 sub ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายเจอคลิปใหม่ บาย